ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านเฮาไดอารี่ไดมอนด์และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาที่นี่กันค่ะ นี่แอนแอนแอน สวนผักค่ะ เรามีภารกิจจะต้องทำนะคะ ก็คือนี่เห็นไหมคะ ตัดผักตัดออกให้หมดค่ะ ตัดเมล็ดพันธุ์ออกให้หมด นะคะ เพราะว่า นางแห้งแล้วนะคะ เป็นผักกวางตุ้งค่ะ อุปกรณ์ของเรา โควิดทำพิษก็ต้องมาอยู่สวนอยู่ไร่แบบนี้นี่ ตัดไปเลย ตัดไปเลย เดี๋ยวเราจะรื้อออกปลูกหอมนะคะ เพราะว่า เรามี หัวหอมมาแล้วค่ะ พร้อมที่จะปลูกแล้วนี่ นางแก่แล้วค่ะ เหลืองแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะแตกหล่นลงพื้นซะก่อน ที่ฉันมีนี่ค่ะ ให้ดู หัวหอมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หัวหอม หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่ง หอมแบ่ง หัวหอมแบ่งนะคะ ก็เลยจะมาตัดไอ้นี่ออกทิ้งให้หมด เพราะว่ามันแห้งแล้ว ใส่กระมังไว้ค่ะ ตัดไป ตัดให้ขาดเลยชับชับชับมีดไม่คมนะคะกรรไกรไม่คมค่ะ คุณแม่ตัดไปบางส่วนแล้ว คุณลูกก็จะมาตัดต่อออกไป เพราะว่าคุณลูกจะ ต้องใช้พื้นที่ในการปลูกหอมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่เหลือไว้ค่ะ ตัดออกไปเลย ตัดทิ้งไปเลย รื้อออกไปเลย ไม่ต้องเหลือให้มันอยู่รอดสักต้นเดียว เดี๋ยวขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะคะ แก่หรือยัง แก่ไม่แก่ก็ขอตัดเถอะ แก่แล้วล่ะ เสียพื้นที่ในการ ปลูก ตัดออกให้หมดเลย เสียเวลา เสียเวลา โควิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ โควิดทำให้เรา มีอะไรทำเหมือนกัน ทำให้เราตกงานแล้วเราก็ต้องมาทำสวนทำไร่ค่ะ ก็ต้องอยู่ตามอัตภาพนะคะ ไม่รู้จะไปไหนมาไหนค่ะ ไม่มีที่ไปค่ะ ก็ต้องกลับมาตายที่บ้าน ตายอยู่ไหนก็ไม่เหมือนตายอยู่บ้านเราค่ะ ตายอยู่บ้านเราดีที่สุด ปลอดภัยสุด แล้วก็เป็น สุสานที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา ดูมาเลยมาดูแลครอบครัวกลับมาอยู่กับครอบครัว ดีกว่า ตกงานกันไปตามๆกันค่ะ เห็นใจทุกท่านทุกคนนะคะ รู้สึกว่าสภาพตัวเอง ที่มีอยู่นะมัน ย่ำแย่ไป ทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง คุณผู้ชมค่ะ ตัดออกตัดทิ้งให้หมดเลย แก่ก็แก่ไม่แก่ก็ช่างหัวมัน ทำไปบ่นไปค่ะ ลืมวันลืมคืน ไปได้ก็เพราะนี่แหละค่ะ อยู่กับสวนนี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีสวนนี่แย่เลย ฟุ้งซ่านค่ะ ฟุ้งซ่าน ถึงขั้น จะฆ่าตัวตาย พอมาสวนก็ดีนิดนึง ลืมไป ลืมวันลืมคืน ลืม โควิดไป ม่มไปแต่ละมือไหมพี่น้อง ม่มมือม่มเว้นไปม่มเว้นม่มขึ้นไป นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำความสะอาดแปลงเรียบร้อย เคลียร์แปลงเรียบร้อย อันนี้ก็คือ เมล็ดพันธุ์สำหรับ ปีถัดไป ปีถัดไป แก่บ้างไม่แก่บ้างตัดออกให้หมดนี่ เคลียร์แปลงเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะไปเอาฟางข้าวมาใส่ เอาฟางข้าวใส่แล้วก็จะทำการปลูกแล้วก็รดน้ำแค่นั้นจบค่ะ ทำเกษตรง่ายๆสไตล์จงอางค่ะ ขุดขุดถมถมขุดขุดถมถมขุดขุดถมถมรดน้ำแค่นั้นค่ะ ไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรกับมันมากมาย เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็จะสวยงามแบบนี้เองของมัน นี่ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ แค่ขุด ถม รดน้ำแค่นั้นค่ะ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปเอาฟางมาใส่นะคะ แล้วก็จะเริ่มปลูกเลยนะคะ แล้วก็ค่อยรดน้ำค่ะ คิดถึงทุกท่านทุกคน แต่ว่ามุมนู้นก็ยังเหลืออยู่นะ เหลือเมล็ดผักอยู่ เหนื่อยพอสมควรค่ะ ได้เหงื่อพอสมควรตอนเช้าๆแบบนี้ รับอากาศบริสุทธิ์มาทำงานแบบนี้ เดี๋ยวไปเอาฟางมาใส่ก่อนนะคะ นี่ เอาฟางมาเรียบร้อยค่ะ เกลี่ยฟางให้ทั่วค่ะ เกลี่ยฟางให้ทั่วหน้าดินไปเลยนะคะ เอาฟางใส่เพื่ออะไร เพื่อแบบว่า จะเป็นการคุมวัชพืชไปในตัว แล้วก็ทำให้หน้าดินไม่แห้ง เราจะไม่ได้รดน้ำบ่อยๆนะคะ 2-3 วันรดครั้งหนึ่ง 2-3 วันรดครั้งหนึ่งค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ดิฉันถ่ายกล้องหน้ามันก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ นี่ ฟางละเอียดค่ะ เป็นแกลบดิบ เมล็ดข้าวที่มันลีบๆนะคะ ปลูกหอมต้องใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป เพราะเวลามันเกิดขึ้นมามันจะได้ไม่ยั้วเยีย เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูแปลงที่มันเสร็จแล้ว วันหลังนะคะ วันนี้ทำอันนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อน เอาทีละอย่างไป เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่อยู่กับดิฉัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆนะคะ คิดถึงทุกท่านทุกคนแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอกันหรอกค่ะ เพราะคุณโควิดยังคงหลงเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำใจอย่างเดียวค่ะ นี่ สงสัยฟางจะเยอะเกินไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่างหัวมันค่ะ ให้ฟางมันเป็นปุ๋ยของมันเอง ให้ฟางเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็คุมดิน ป้องกันวัชพืช ป้องกันหญ้าต่างๆเกิดขึ้นมา แล้วก็ป้องกันน้ำที่เราลดระเหยออก เดี๋ยวเราก็จะเริ่มปลูกกันเลยค่ะ คุมได้ที่แล้ว เรียบร้อยค่ะ สำหรับแปลงพร้อมปลูกของเรา อ่ะ ดิฉันก็จะเอาเมล็ด ไม่ใช่เมล็ดสิ หัวผัก คุณผู้ชมเวียนหัวแล้ว ดิฉันมีกระเทียมค่ะ มีกระเทียมด้วย เพราะดิฉันชอบกินกระเทียม กินต้นกระเทียม ต้นกระเทียมอ่อนนะคะ วิธีปลูกนี่ เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบลงไปเลย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายค่ะ เสียบมันลงไปเลยนี่ หัวกระเทียม เสียบลงไปค่ะ เสียบลงไป เสียบลงไปในดินเลย เสียบลงไปแค่นี้ค่ะ เสียบลงไป เสียบหัวลงไปแบบนี้ นี่ เสียบลงไป ให้ดินปก ปิดแค่นั้นค่ะ เอาไว้ใส่ส้มตำค่ะ ต้นกระเทียมอ่อน มันจะอร่อยมาก เสียบไป ให้เป็นแถวเป็นแถวไปนะคะ ย้ำว่าต้องปลูกเป็นแถวนะหอมเนี่ย อย่าปลูกแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ดี หอมกระเทียมต้องปลูกเป็นแถวค่ะ ปลูกเป็นแถวแบบนี้ เป็นแถวเป็นแนวไป แถวใครแถวมัน แถวหอมก็อยู่ส่วนแถวหอม แถวกระเทียมก็เป็นแถวกระเทียมค่ะ ไม่ต้องสับหว่างนะคะ เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปเลย ถ้าปลูกมั่วซั่วประเดี๋ยว เวลามันล้มมา เวลารดน้ำมันก็จะมั่วซั่วกันไปหมด เราต้องปลูก ให้มัน แบบว่า เป็นแถวสวยงาม มันจะได้ยืนอยู่เป็นแถวสวยงาม สัก2แถวพอค่ะกระเทียม หอมก็ แล้วแต่ว่าจะเหลือเมล็ดพันธุ์มากน้อยเพียงไร เหลือหัว น้อยหัวเล็กขนาดไหน ย้ำนะคะวิธีการปลูกหอมปลูกกระเทียม จะต้องใช้กระเทียมเก่าหอมเก่าเท่านั้นนะคะ หอมเก่าแบบไหนเก่าแบบนี้ เก่าแบบที่มันแฟบหรือมันออกหน่อแบบนี้ยิ่งดี ถ้าซื้อมาใหม่ๆปลูกยังไงก็ไม่เกิดนะคะ ต่อให้คุณปลูกให้ตายรดน้ำให้ตายก็ไม่เกิดค่ะถ้าเป็นกระเทียมใหม่นะคะ อย่าลืมว่าหอมกระเทียม พืชที่เป็น หัวเหล่านี้ จะต้องเป็น กระเทียมเก่า หอมเก่าเท่านั้นเก่าปีที่ผ่านมายิ่งดี ถ้าสมมติว่าเป็นกระเทียมปีนี้หอมปีนี้ที่ปลูกใหม่ ที่แบบว่า เขาเก็บเกี่ยวใหม่ๆยังไงมันก็ไม่เกิดค่ะ ถ้าออกหน่อแบบนี้ยิ่งดี จ้างให้ก็ไม่เกิดค่ะถ้าเป็นหอมกระเทียมปีนี้ มันจะออกรากอยู่แต่มันจะไม่เกิดเป็นต้นขึ้นมานะคะจำไว้นะคะ ว่ามันจะไม่เป็นต้นขึ้นมาเด็ดขาดเลย เพราะมันเป็นกระเทียมใหม่ มันยังไม่เหี่ยว มันยังไม่พร้อมสำหรับการเพาะปลูก เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องเป็นกระเทียมเก่า เป็นหอมเก่าเท่านั้นนะคะ แล้วการปลูกก็เอาหัวเดียวพอเดี๋ยวมันแตกเองหัวเดียวแบบนี้ หัวเดียวเดี๋ยวมันแตกกอมาเองค่ะ บางคนปลูกเข้าไปโอ้โห นี่หัวเดียวแบบนี้ บางคน สุมเข้าไป มันใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ฉีกออกสมมติมันติดกันมา3หัว ก็ฉีกมันออกติดกันมา3เงี้ยงก็ฉีกออกกระเทียมก็เหมือนกันติดกันมา3เงี้ยงก็ต้องฉีกออก เพราะว่า ถ้าไม่ฉีกออกแล้ว มันจะไม่เป็นหัวมันจะไม่แตกกอ มันจะไม่แตกกอ อย่าลืมว่าต้องเป็นกระเทียมเก่าหอมเก่า ยิ่งเก่ายิ่งดี แต่มันก็จะมีผลเสียก็คือมันจะแฟบบ้าง แฟบก็ช่างมันค่ะ อันไหนกินก็ กิน อันไหนกินไม่ได้ก็ ปล่อยไปค่ะ ขุดขุดถมถมค่ะ ขุดขุดถมถม สไตล์จงอางนะคะ สไตล์การทำเกษตรแบบจงอางค่ะ ขุดขุดถมถมแค่นั้นค่ะ จบค่ะ คุณจะ เกิดหรือไม่เกิดก็เรื่องของคุณค่ะ รักทุกคนรักทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาชมสวนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ไปแล้วค่ะ